หัวใจนะครับจะรักเพื่อนมนุษย์ นะครับ รักทุกอย่างนะครับเหมือนรักตนเองนะครับเกรงกลัวพระเจ้า นะครับ ไม่กล้าทำอะไรที่ผิดคำนองของธรรมเพราะพระเจ้าทรงนำงั้นผมขอ ให้กำลังใจทุกคนนะครับใช้เวลา ยี่สิบห้านาทีแล้วนะครับก็ขอเป็นกำลังใจทุกคนนะครับว่า จง ให้พระพรคนอื่น นะครับ ถ้าพระพรนั้นจะกลับมา แก่เราเองอย่าสาปแช่งคนอื่น อย่าทำเหมือนมนุษย์โลกนะครับเปิดมาถึงตื่นเช้ามามีหน้าที่ โพสต์ โพสต์ด่าคนโน้นโพสต์ด่าคนนี้ นะครับแล้วไลค์กันจังเลยด่าด่ามันกดไลค์อย่างเดียวเลย ไอ้ด่าด่ากดไลค์เป็น เป็นพันเป็นหมื่นเลย แต่ชมไม่ถึงพันอะ ชมแล้วก็รับรองไม่กดคนไทยนี่แปลกมากไม่เคยชมใคร ฝรั่งตื่นมา good morning good afternoon good night ใช่ไหมคนไทยไม่เลยคือมันด่าก่อนด่าแม่ก่อน เห็นไหมครับคือก็เลยก็เลยพระพรไม่มีครับ ท่านมีสามารถมีหน้าที่ให้พระพรนะครับตื่นเช้ามาให้พระพรอื่นอย่าไปกดไลค์ในสิ่งที่มันทำไม่ดีนะครับมีหน้าที่ส่งเรื่องดีๆดีใจมากครับมีมีโพสต์หนึ่งใน Facebook รักษา เพื่อนมนุษย์จนหายนะครับคนนั้นมาโบสถ์ทุกวันเลยทุกวันอาทิตย์ต้องมาโบสถ์ทุกวันประกาศข่าวประเสริฐนายกกดไลค์ให้เลยนะครับ กดไลค์ไม่พอเขียนคอมเมนต์ไปด้วยนะครับว่าขอบคุณนะครับที่ช่วยกันประกาศข่าวประเสริฐงั้นพี่น้องทุกคนนะครับวันนี้นะครับมีหน้าที่กดไลค์ประกาศข่าวประเสริฐโพสต์กันไปเยอะเลยครับ นะครับ เอาข่าวประเสริฐให้เพื่อนมนุษย์รู้นะครับว่าคนไหน มีพระเจ้าในหัวใจนะครับมีความเชื่อพระเจ้าและพระเจ้าจะประทานความยิ่งใหญ่ เพราะสิ่งที่มนุษย์ มองไม่เห็นคิดไม่ถึง หูไม่เคยได้ยิน นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าเตรียมไว้สำหรับผู้ที่เชื่อนะครับขอบคุณมากครับพระเจ้าอวยพรครับ